ก็สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบตามเคยวันนี้เอาคลิปดีๆมาแบ่งปันให้พี่น้องชาวนะครับ YouTube นะครับทุกๆวันนะครับถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ติดตามนะครับ ทางช่องถ้าอยากให้ไลฟ์สดก็ยัง Facebook นะครับครูผิง แซ่หลี่นะครับสายเศกนะครับวันนี้ครูผิงจะมาพูดถึงว่าจะมาบอกว่า ขยันนะครับ ผิดที่ผิดวิธี10 ปี <coughs> ทำงาน10 ปีก็ไม่รวยนะครับเพราะอะไรเป้าหมายไม่ชัดเจนนะครับ เป้าหมายไม่ชัดเจนนะว่าได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับหรือว่า เราอยากมีบ้านนะครับเราอยากได้บ้านนะครับได้รถนะครับแต่เราทำงานได้แค่เงินเดือนอย่างนั้นมากที่สุดก็30,000อย่างเงี้ย <coughs> เราจะผ่อนยังไงล่ะครับยังไงก็ไม่รวยนะครับแล้วทำยังไงนะครับ ไม่ใช่ทำงานไปนะเช้าชามเย็นชามอย่างเงี้ยมันก็อัน <coughs> แบบพวกที่มีเงินเดือนก็ไปอีกอย่างเนี่ยแต่ว่าคนแบบทำงานเขาไปทีเนี่ยเช้าชามเย็นชามอย่างเงี้ยทำไปพอได้กินไปวันๆแค่นั้นนะครับแต่ไม่คิดว่าจะต้อง หางานดีๆทำงานที่เขารวยได้เช่นยุคนี้เป็นโค้ชเป็นครูนะครับ <coughs> เช่นธุรกิจแบบเราไม่มีทุนอย่างเงี้ย มีคนเขาลงทุนให้อย่างเงี้ยเช่นบริษัทลงทุนให้แต่กำไรแบ่งครึ่งกันอย่างเงี้ยก็มีใช่ไหมครับ ก็ลงทุนเหมือนเช่นกิฟฟรินนะครับ <coughs> เขาลงทุน180 บาทกลายเป็น180 ล้าน นะครับ เยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้นะครับเมื่อเราขยันผิดที่ ผิดวิธีทำงานมา10 ปี15 ปีก็ไม่รวยแล้วก็ต้องเปลี่ยนเวลาเป็นงานใหม่นะครับเป็นแนวคิดวิธีการนะครับไม่ทำไปมันไม่รวยมันไม่เป็นไปถึงไหนแล้วก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้น หาวิธีนะยุคนี้ถ้าเรามีแนวคิดและวิธีการนะครับว่ายุคนี้เขาทำอะไรกันนะครับเขาประสบความสำเร็จเราก็ ไปดูคนที่ประสบความสำเร็จเช่นเราอยากจะเป็นโค้ชเป็นครูแล้วก็ติดตามคนอาจารย์บัณฑิตอาจารย์ลุงอาจารย์สิตานี่ก็มากมายนะครับไปดูนะครับเช่นทางกิฟลินก็เรา มีคนประสบความสำเร็จเป็นหลักแสนนะครับเข้ากันหลักล้านนะลงทุน180 บาทกลายเป็น180 ล้านก็มากมายนะครับ เราที่ต้องเอาใจเริ่มแรกๆมันก็ออกจะยากหน่อยนะครับแต่ถ้าไปได้ด้วยดีนะครับสักระยะหนึ่งมันก็ การที่จะทำเริ่มต้นใหม่ๆก็จะยากหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าไปได้สักระยะหนึ่งก็มันก็จะอยู่ตัวแล้วมันก็ทำงานสบายแล้วใช่ไหมเพราะว่าเป้าหมายเราชัดเจนคือตำแหน่งเราอยากมีรายได้หลักแสนหลายแสนนะครับตรงนี้ เรามีเป้าหมายอย่างชัดเจนเราทำงานจนว่าเราลืม ว่ามันค่ำไปเมื่อไหร่แล้วเห็นไหมครับนี่คืองานที่เรารักด้วยนะครับงานเราทำงานเราที่เรารักด้วยนะครับไม่ใช่ว่าทำงานไปเช้าชามเย็นชามอะไรก็แล้วแต่ไม่มีจิตอยากกระจายที่จะต้องมาทำงานอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นเรารักสิ่งที่เราทำทำงานที่มันเข้ากับยุคสมัยทำงานที่เขารวยได้ประสบความสำเร็จได้เห็นไหมครับ เราไม่ต้องไปดูดวงว่าเราคบเพื่อนเช่นใดแล้วก็เป็นเช่นนั้นเพราะเป้าหมายต้องชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับเขาออกมาไลฟ์ออกมาแบ่งปันเขาทำงานนะครับ อย่างเช่นคุณสิตาเห็นไหมครับ3 เดือนปลดหนี้10 ล้านเนี่ยนะครับเป็นไปได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรามีเป้าหมายเหมือนเขา เราจะต้องหาแนวคิดวิธีการใช่ไหมครับลงมือทำทันทีไม่ผัดวันประกันพรุ่งนะครับเช่นกิฟฟารีนก็ไม่ต้องไปผัดวันประกันพรุ่งว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก่อนเดือนหน้าปีหน้าชาติหน้าอย่างเงี้ยเราไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับเพราะว่าไม่มีเป้าหมายแบบที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับจะได้ความรู้มาแบ่งปันนะครับ ผมเองครูผิง แซ่หลี่นะครับสายเศกนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ